เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการทำความเข้าใจเนื้อหาผ่านการลงมือปฏิบัติให้เห็นจริง ควบคู่ไปกับพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะ
การจัดการศึกษาหรือการทำให้คุณภาพของคนในเมืองดีขึ้นเนี่ยก็คือการพัฒนาเมืองที่ดีที่สุดกรุงเทพมหานครก็เลยมีโครงการที่พยายามจะดึงความสามารถของเด็กๆขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เขามีทักษะที่ดีขึ้นนะครับมุ่งเน้นที่จะดึงให้เด็กๆทุกคนเนี่ยรู้ว่าตัวเองสนใจอะไรนะครับแล้วก็มีทักษะอะไรที่เป็นความถนัดเฉพาะตัวของเขาโดยที่เราใช้จัดการเรียนรู้แบบ STEAM Education หรือ Unplugged Coding เนี่ยมาใช้ในการดึงศักยภาพของน้องๆก็ขอให้คลิปนี้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ทำให้การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนประสบความสำเร็จนะครับ
แรงบันดาลใจเกิดจากนักเรียนช่วงวัยประถมศึกษาตอนปลาย ส่วนใหญ่แล้วจะมีความสนใจได้ในระยะที่สั้น ไม่ชอบอยู่นิ่ง แต่นักเรียนวัยนี้จะมีความอยากรู้อยากลอง ชอบค้นหาอะไรใหม่ๆ และชอบอยู่กับเพื่อน ชอบทำงานเป็นกลุ่ม ชอบพูดคุยครับ กิจกรรมที่เหมาะกับ การเรียนการสอนของเด็กนักเรียนในช่วงวัยนี้ จึงต้องเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้รวมกลุ่ม ได้พูดคุย ได้แสดงออก ลักษณะการเรียนรู้ของเด็กจะเรียนรู้ได้โดยการศึกษาค้นคว้าเองซะมากกว่า การจัดการเรียนการสอนจึงต้องเป็น แบบที่ให้นักเรียนได้รวมกลุ่มได้พูดคุยได้แสดงออกครับได้มีตัวตน กิจกรรม Unplugged Coding เรียงหม้อต่อคิว เป็นกิจกรรมที่แก้ปัญหาการตักข้าวของนักเรียน เนื่องจากโรงเรียนบางขุนเทียนศึกษาเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ทำให้การรับประทานอาหารในโรงอาหารนั้นไม่เพียงพอ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจึงต้องยกข้าวขึ้นไปตักบนชั้นเรียน และในการตักข้าวบนชั้นเรียนนั้น นักเรียน ได้แบ่งกลุ่มแบ่งเวรกันตักข้าวบริเวณหน้าชั้นเรียน ทำให้บริเวณหน้าชั้นเรียนมีเศษอาหารมีกับข้าวหกเลอะเทอะ ก็บางครั้งเกิดการชนเกิดการกระแทกจนเกิดการทะเลาะวิวาทในการจัดการเรียนรู้เมื่อนักเรียนเข้ามาถึงห้องเรียนแล้วนะครับการจัดการเรียนรู้อัลกอริทึมครูใช้รูปภาพในการเรียงลำดับการเจียวไข่โดยการครูยกตัวอย่างรูปภาพไข่ดาวให้นักเรียนได้เห็น หลังจากนั้นครูให้นักเรียนเรียงลำดับว่ากว่าจะมาถึงไข่ดาวที่อยู่ในมือครูนั้นไข่ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ครับครูจะให้ภาพ เตา ให้ภาพกระทะ ให้ภาพน้ำมันกับนักเรียนไป พอนักเรียนได้ภาพเหล่านี้ไปแล้ว นักเรียนต้องเรียงลำดับขั้นตอนว่า ต้องทำอะไรก่อน ต้องทำอะไรหลัง ในการเชื่อมโยงความรู้ กับการตักข้าวที่เกิดโครงงานเรื่องเรียงหม้อต่อคิวเหมือนกันครับ เมื่อนักเรียนวางหม้อข้าวหม้อแกงแล้วขนมไม่เป็นระดับสุดท้าย อย่างที่นักเรียนเคยชิน ในการตักอาหารหนึ่งถาดของนักเรียน ถ้านักเรียนวางแบบเดิม นักเรียนก็จะชนกันเหมือนเดิม ครูจึงให้นักเรียนเขียน flowchart นักเรียนจะรวมกลุ่ม และก็จะนั่งเขียน flowchart ลำดับตามขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึงสิ้นสุด พอนักเรียนเขียน flowchart เรียงลำดับออกมาได้แล้ว ครูจะให้นักเรียนนำลำดับขั้นตอนที่นักเรียนเขียนเนี้ย ไปทดลองกับการเรียงหม้อจริงๆ ที่นักเรียนทำเป็นประจำทุกวัน แล้วก็มาวิเคราะห์ผลกันว่าของกลุ่มไหนดีที่สุด หรือเรามาปรับรวมกันว่าเป็นวิธีไหนที่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะใช้
หนูรู้สึกสบายใจที่ได้ทำงานเป็นกลุ่ม และเนื้อหาที่ครูสอนก็ไม่ยากค่ะ
การคิดแบบเป็นขั้นตอนที่นำไปใช้กับเรื่องอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันได้ เช่น การเรียงลำดับการทำการบ้านจากวิชาที่ง่ายไปหาวิชาที่ยาก หรือการเรียงลำดับการทำการบ้านจากวิชาที่ต้องส่งก่อน ทำให้ทำงานได้เสร็จทันส่งครูได้ทุกวิชาครับ
เทคนิคในการสอนก็คือใช้สถานการณ์จริงที่นักเรียนได้พบเจออยู่ทุกวัน เป็นเรื่องราวในการถ่ายทอดความรู้ครับ เพราะการใช้สถานการณ์จริงแบบนี้นักเรียนจะรู้สึกว่า นักเรียนรู้อยู่แล้ว นักเรียนจะเข้าใจได้ง่าย แล้วก็จะเชื่อมโยงความรู้เดิมที่นักเรียนมีอยู่แล้ว กับความรู้ใหม่ที่นักเรียนจะได้ ได้อย่างต่อเนื่องครับ เทคนิคที่สองคือการให้ความเป็นกันเองสำหรับครูกับนักเรียนจะสร้างบรรยากาศแห่งความปลอดภัยแห่งความอบอุ่น และนักเรียนจะเกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น สมองจะพร้อมที่จะเปิดรับความรู้ นักเรียนจะได้แสดงความคิดแสดงจินตนาการได้โดยไม่มีกรอบมาปิดกั้น ส่วนประโยชน์ของโครงงานที่จะบูรณาการกับการสอน Unplugged Coding นักเรียนจะได้รู้จักขั้นตอนของ โครงงานขั้นตอนของการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนของการทำงานอย่างเป็นระบบ และสุดท้าย นักเรียนจะได้เรียนรู้จากการทำงานเป็นกลุ่ม เรียนรู้จากการเป็นผู้นำเป็นผู้ตาม การรับฟังเพื่อนๆ แล้วก็การทำงานเป็นทีมครับ
Unplugged Coding นะคะเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการทำความเข้าใจเนื้อหานะคะผ่านการลงมือปฏิบัติให้ให้เห็นจริงนะคะแล้วก็ควบคู่ไปกับเรื่องของการพัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะนะคะคิดอย่างมีเหตุผลแล้วก็เป็นขั้นตอนนะคะโดยการวิเคราะห์ปัญหา ใหญ่ให้เป็นปัญหาเล็กแล้วหาวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลายและสร้างสรรค์นะคะนอกจากนี้เนี่ยกระบวนการกลุ่มในกิจกรรม Unplugged Coding เนี่ยยังช่วยพัฒนานักเรียนในเรื่องของทักษะการทำงานนะคะให้นักเรียนเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้แล้วก็ใช้การสื่อสารเนี่ยในการแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นค่ะ